คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับมาพบกับ สูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรธงชัย เด่นบนนะครับ ธงชัย เด่นบนเรามาดูในส่วนของสถิติก่อน นะ โดยของสถิติของธงชัย เด่นบนนะครับ เข้าตั้งแต่1กันยายน63นะครับ ทั้งหมดก็10งวดการคำนวณ นะครับ โดยที่ไม่หลุดนะครับตรงส่วนนี้ นะครับ เราว่าก่อนอื่นเราจะเชื่อสิ่งใดหรือว่าอะไรยังไงนะครับ ก่อนที่จะนำมาประกบเลขเราก็ต้อง มารู้ในส่วนของ เลขตัดกันก่อน เราก็ต้องมาดูในส่วนของสถิติก่อนถูกต้องไหม เรามาดูในส่วนของสถิติกันนะครับว่า มันมีวิธีการคำนวณกันยังไงนะฮะเรามาดูกัน โอเคนะครับ ผมเริ่มแสดงให้เห็นตั้งแต่1กันยายนเลยนะครับ63นะครับ มันออกตั้ง1กันยายน63ออก999 9972ตัวละออก98ถูกต้องไหมครับ เป็นการทวนมาด้วยกันนะครับ เราใช้ในส่วนของ นะครับ หลักร้อยของ รางวัลที่1นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่1คูณด้วย3นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยของหลักหน่วยล่างนะครับคูณด้วย2บวกรวมกันก่อนนะครับ แล้วก็บวกด้วยค่าคงที่เท่ากับผลการคำนวณนะครับ ที่ออกมาเป็นเลขเด่นนะครับ ส่วนนี้เป็นสูตรที่เข้าต่อเนื่องนะครับ เรามาดูนะครับ ตามดูตามที่ผมชี้แล้วกันนะครับนะจะได้มีจุดโฟกัส หลักร้อยครับคือ9 9บวกด้วย7 3 21ก็คือบวกด้วย1บวกด้วย นะครับบวกด้วย8 2 16หรือจะบวกรวมกันได้ก็ได้ครับ9บวก7บวก21บวกด้วย นะครับ16นะครับรวมกันเป็น46 46บวก5 40 46บวก5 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 46เป็น52 51ใส่1นะครับ1บวก1คงที่เป็น2 2บวก1คงที่เป็น3 3บวก6 3บวก6เป็น9ใส่9 9บวก1คงที่เป็น10ใส่0ได้เลขวิ่ง1 2 3 9นะครับ1 2 1 2 3 9 0นะครับ ต่อมาเรามาดู16กันยายนครับออก2 4 4 0 8 3 2ตัวล่าง57นะครับเรามาบวกกันต่อ0บวกด้วย9บวกด้วย14นะครับบวกรวมกันได้เท่าไหร่ครับ เป็น23 23 23บวก5คงที่23บวก5คงที่เป็น28ใส่8 8บวก1คงที่เป็น9 9บวก1คงที่เป็น10ใส่0 0บวก6 0บวก6ได้6 6บวก1ที่เป็น7นะครับได้เด่นบน9 8 9 0 6 7นะครับ ต่อมาครับ1ตุลาคมครับออก8 3 7 8 9 3 2ตัวละ59นะฮะ1ตุลาคมออก8 3 7 8 9 3 2ตัวละ59นะฮะ8บวกด้วย6บวกด้วย9 3 3 9บวกด้วย9 2 18นะครับ บวกด้วย18นะครับ รวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่35 35บวก5เป็น40ใส่0 0บวก1คงที่ได้1 1บวกอีก1คงที่เป็น2 2นำมาบวกอีก6เป็น8ใส่8 8บวก1คงที่เป็น9นะครับได้เด่นบน0 1 2 8 9 16ตุลาคมครับออก2 8 6 0 5 1 2ตัวล่างออก38นะฮะ2 8 6 0 5 1 2ตัวล่าง38 0บวกด้วย3บวกด้วย16นะครับ16บวก5 16บวก5เป็น เดี๋ยวก่อน อ๋อ19โทษทีขอไป0บวก3บวกด้วย8 2 16เป็นรวมกันเป็น19 19บวก5เป็น20 19บวก5เป็น24ใส่4 4บวก1คงที่เป็น5 5บวก1คงที่เป็น6 6บวก6เป็น12ใส่2 2บวก1คงที่เป็น3ได้เด่นบน4 5 2 4 5 6 2 3ต่อมาเรามาดูครับ 1 พฤศจิกายนครับออก506 404 2ตัวล่างออก40นะฮะ ลืมบอกเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับ คำนวณได้1พฤศจิกายนครับ ได้4บวก12บวกด้วย4บวก12บวกด้วย0นะครับรวมกัน ได้16 16บวก5เป็น21ใส่1 1บวก1คง1บวก1คงที่เป็น2 2บวก1คงที่เป็น3 3บวก6เป็น9ใส่9 9บวก1ที่เป็น10ใส่0นะครับได้0 1 2 3 9 0นะครับ ต่อมา ดูครับ เรามาไล่ดูสักนิดก่อนละกันนะครับ อันนี้ได้1 2 1 2 3 9 0ใช่ปะ เลข3เด่นเข้ามาในหลักหน่วยนะครับ เลข0เด่นเข้ามาในหลักร้อยรางวัลที่1 16กันยายนมันคำนวณได้89067ใช่ปะ เลข9เด่นเข้ามาในหลัก10เลข8เด่นเข้ามาในหลักร้อยนะครับ1ตุลาคมครับคำนวณได้0 1 2 8 9 0 1 2 8 9เลข1มาในหลัก หน่วย เลข0มาในหลักร้อยนะครับ16ตุลาคมครับคำนวณออกมาได้45062 45062เลข4มาในหลักร้อยหลัก10เข้ามา2หลักเลย1พฤศจิกายนคำนวณได้12390เลข1เข้ามาตำแหน่งของ หลักหน่วยหลักที่1ต่อมา16พฤศจิกายน16พฤศจิกายนครับคำนวณต่อมาสักครู่ลืมบอก หลัก6บวกด้วย3บวกด้วย6 2 12นะครับ12บวกรวมกันได้เท่ากับ21 21บวก5เป็น26ใส่6 6บวก1คงที่เป็น7 7บวก1คงที่เป็น8 8บวก6เป็น10ใส่4 4บวก1คงที่เป็น5ได้เด่นบน6 7 8 4 5 1ธันวาคมครับออก100 9942ตัวล่าง84ครับ เลข อะไรเอ่ย เลข4นะครับเด่นเข้ามาในตำแหน่งของ หลักหน่วยรางวัลที่1นะครับต่อมาครับ1ธันวาคมสักครู่ครับ ต่อมา1ธันวาคมนะครับ9บวกด้วย12บวกด้วย8นะครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ29 29บวก5 29บวก5เป็น34ใส่4 4บวก1คงที่เป็น5 5บวก1คงที่เป็น6 6บวก6เป็น12ใส่2 2บวก1คงที่เป็น3ได้เด่นบน4 5 6 2 3นะครับ ต่อมา16ธันวาคม สักครู่ครับ สักครู่นะครับ โอเค ต่อมาในงวดของ16 ธันวาคมใช่ไหมโอเค16 ธันวาคมครับออก201 303 2ตัวล่าง70นะครับ3บวกด้วย9บวกด้วย0คูณ2ได้0นะครับบวกรวมกันได้เท่ากับ สักครู่นะครับ3บวกด้วย9 9บวก3เป็น12นะครับได้ผลรวม12นะ12บวก5 12บวก12บวก5เป็น17ใส่7นะครับ7บวก1คงที่เป็น8 8บวก1คงที่เป็น9 9บวก6เป็น15ใส่5 5บวก1คงที่เป็น6นะครับได้เด่นบน7 8 9 5 6นะครับต่อมา30ธันวาคมครับออก16ธันวาคม30ธันวาคมออก803 628 2ตัวล่างออก19นะ เลข เอาเรามาดูครับเลข6ครับเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่1เลข8เข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่1 30ธันวาคมครับ ออก803 628 2 19นำมาคำนวณต่อครับ6บวกด้วย8 3 24บวกด้วย9 2 18ได้รวม48 48บวก5 48บวก5เป็น33ใส่3 3บวก1คงที่เป็น4 4บวก1คงที่เป็น5 5บวก6เป็น11ใส่1 1บวก1คงที่เป็น2ได้เด่นบน3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 17มกราคม17มกราคมออก3 8 4 3 9 5เลข3เลข3เลข3เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อย นะครับแล้วก็เลข5มาในตำแหน่งของ หลักหน่วยรางวัลที่1นะครับ3 4 5 1 2นะเรามาดูกันนะครับ 17 มกราคมออก384 395 2ตัวล่างออก15นะครับนี่ครับที่เลข3เข้ามาหลักร้อยเลขก็เลข5เข้ามาในหลักหน่วย17 มกราคมครับ64เรามาดูกันครับ384 395 2ตัวล่าง15นะ หลักร้อยลงที่1นะครับบวกด้วย5 3 15 3บวก15บวกด้วย5 2 10นะครับรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่28เท่ากันไหม28บวก5 28 28บวก5เป็น33ใส่3 3บวก1คงที่เป็น4 4บวก1คงที่เป็น5 5บวก6 5บวก6คงที่เป็น10เป็น1 1บวกอีก1คงที่เป็น2ได้เด่นบน3 4 5 1 2 3 4 5 1 2แล้วก็มาดูในส่วน ของงวดที่เพิ่งออกไปนะครับ อ๋อนี่อยู่นี่ อ่ะ3 4 5 1 3 4 5 1 2ใช่ปะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ3 4 5 1 3 4 5 1 2นะครับ เลข 3เข้ามาในหลักร้อยนะครับแล้วก็ รู้สึกจะเป็นเลข3เลขเดียวนะครับที่เข้ามาใน หลักร้อยนะครับ โอเคเรามาก็คำนวณต่อครับ นี่ก็เป็นบวกด้วย3บวกด้วย7 3 20 7 3 21สักครู่นะ อ่ะ3บวกด้วย7 3 21บวกด้วย7 2 14เท่ากับ38เอาว่าความชัวร์ต้องทดไว้นะครับ38บวกด้วย38บวกด้วยค่าคงที่38บวกค่าคงที่ อ่ะ38บวก5 38 39 40 41 42 43 43แล้วก็ใส่3 3บวก1เป็น4 4บวก1คงที่เป็น5 5บวก6เป็น11บวกอีก1ก็เป็น2ทวนนะครับ38 38 39 40 41 42 43ใส่3 3บวก1คงที่เป็น4 4บวก1คงที่เป็น5 5บวก6เป็น10ใส่1 1บวกอีก1คงที่เป็น2ได้เด่นบน3 4 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2นะครับ ก็เป็นในสูตรนี้นะครับ กับสูตร ธงชัย เด่นบนนะครับสถิติก็ เริ่มเข้าตั้งแต่1กันยายน63นะครับก็10งวดการคำนวณนะครับโดยที่ไม่หลุดนะครับ ก็ถ้าชอบสูตรนี้ก็สามารถนำเอาไป ใช้ในการคัดเลือกร่วมกับสูตรอื่นๆได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยครับกดแชร์ด้วยแชร์ลง Facebook แชร์ลงในไลน์ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ แบ่งปันแก่เพื่อนนะครับสร้างบารมีแก่ตนเองนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับทุกท่านโชคดีครับ